โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้สัตว์เลี้ยงนะฮะ ในช่วงเวลา 02:55 นะครับผม อยู่กับแอดมินชื่อ
แอดมินบาร์ครับ
โอเคนะฮะ
มาครับเราไปเริ่มกันเลย ดึกมากแล้ว
อย่างแรกเนี่ย สัตว์เลี้ยงเนี่ยครับผมก็จะอยู่ในโลกคาร์ดนะฮะ มีชื่อหม่องนะแจ๊นะฮะ ขายสัตว์เลี้ยงอยู่ให้เดินมากดคลิกขวาดูได้นะครับ ส่วนคริสตัลนี่จะหาซื้อจากทางหน้าเว็บนะฮะ เว็บช็อป แล้วก็มาแลกเป็นไข่ หรือถ้าใครที่ไม่เติมก็ ซื้อเหรียญ แล้วก็ไปซื้อที่จับกรงนะฮะ พวก monster จะเกิดอยู่ในโลก Survivor Home Zone
ใช่ครับ
ตามนี้เลยนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ โอเค มันจะเสกได้สูงสุด 2 ตัวนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ สูงสุด 2 ตัว วิธีเช็คนะ เดี๋ยวผมจะขายนี้ให้ที่ตรวจสุขภาพสัตว์และพืช ที่ขวาปุ๊บ ก็จะมีบอกนะฮะ พอเวลาเราให้อาหารมันเราจะได้ อึสัตว์เลี้ยงมานะ <laughs> ที่ขายอาหารนะ ปุ๊บ เราจะให้สัตว์มันไม่ได้ นอกจากตอนที่มันหิวนะฮะ มันจะขึ้นว่า
นี่ครับมันจะได้อันนี้มา
ไหน โอเค มันจะ
นี่ครับให้อาหารเสร็จ
drop เป็นอึ
อึกอึมานะ
เอาไปขายเป็นเงินได้เอาไปแลกเป็นอาหารได้พูดผิดนะฮะ โอเคนะฮะ วิธีการผสมสัตว์นะ อย่างเช่นเรามี2ตัว มันต้องมี2ตัวขึ้นนะ วิธีการผสมสัตว์ปุ๊บ มันจะต้องมีความพร้อมด้วยนะฮะ Oral Sex นะ Oral Sex นะ โอเค ตามนี้นะฮะ
เอาเลือดซิกยังไม่พร้อมศูนย์
ฮอร์โมนยังไม่พุ่งพล่านนะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ ต่อง่ายๆ ก็คือค่าความผสมพันธุ์นี่คือฮอร์โมนเรียกง่ายๆเลยฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นค่าความหิวของสัตว์ ก็คือถ้ามันลดก็ให้มันกินเลยฮะ อาหารปุ๊บ โอเคนะ แล้วมันก็จะเพิ่ม อะไรนะ มันจะเพิ่มฮอร์โมนขึ้นมา1นะฮะ โอเคนะ แล้วให้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราครบอันนี้ขึ้นเป็นอะไรก็ว่าไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็นอายุ1ขวบ โอเค พอเวลามันครบ10 เราก็ กดที่ขวา นี่นะฮะ มันก็จะไปผสมพันธุ์กันเองนะ โอเคนะครับผม แล้ว เราได้อาหารเนี่ย มันจะได้อึมา แล้วก็จะได้เป็นอันนี้มานะฮะ กล่อง สุ่มของ เอาไว้สุ่มของมันจะมีโอกาส drop ของมันอยู่นะฮะ วิธีให้อาหารมันนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ ผมว่าสอนน่าจะรู้เรื่องแล้วแหละ โอเคนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ย ไปเลี้ยงในน้ำนะ อย่าไปเลี้ยงในบกนะ มันไม่เดินให้นะ <laughs> เลี้ยงปลาบนบก โอเคนะฮะ
ปลูกผัก
ช่วงนี้ก็
เก็บหน้า
ตี 3ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับ สัตว์ เอ้ย ไม่ใช่ มึนเหวอแล้วเนี่ย
ปลูกผักครับคุณปลูกผัก
ปลูกผักนะ ยิ่งดึกยิ่งเหวอนะ ก็ช่วงนี้ขอไปนอนก่อนเลยครับ
อยากนอนแล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ